สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ก็สำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้เนี่ยก็ยังถูกปกคลุมด้วยปัจจัยในเชิงลบนะคะ จากตัวตลาดหุ้นสหรัฐที่เมื่อวานปรับตัวลงต่อนะคะ ก็ค่อนข้างรุนแรงในระหว่างทางนะคะ ตอนเปิดเนี่ยลบไปกว่าพันจุดทีเดียวนะคะสำหรับดัชนีดาวโจนส์ แต่ว่าก็มีการลดช่วงติดลบลงไปเรื่อยๆนะคะ ตลอดการเทรด แต่สุดท้ายก็ มีการปรับตัวลดลงไปกว่า ห้าร้อย จุดเหมือนกันนะคะ ก็โดยในช่วงแรกเนี่ยความผันผวนมีมากถึงขนาดทำให้ไม่สามารถคำนวณตัว วิกซ์ Index ได้ในช่วงเปิดตลาดด้วยซ้ำนะคะ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยก็ปรับลงไปในท้ายที่สุดแล้วปิดตลาดไป สามจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ในขณะที่ วิกซ์ Index เนี่ยปิดที่ สี่สิบจุดเจ็ดสี่ นะคะ โดยในระหว่างวันไปทำจุดสูงสุดที่ระดับ ห้าสิบสามจุดสองเก้า นะคะ ซึ่งอยู่เหนือระดับ สามสิบ จุด ถือว่าเป็นความผันผวนเทียบเท่าวิกฤตนะคะ ในประเด็นคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยก็ดูผ่อนคลายลงนะคะ หลังจากสามารถหาข้อตกลงร่วมกัน แล้วก็เกาหลีเหนือได้ยกเลิกภาวะกึ่งสงครามกับเกาหลีใต้แล้วนะคะ ก็มองว่าการปรับตัวลงของหุ้นทั่วโลกเนี่ยอยู่ในลักษณะของแพนิคนะคะ อย่างไรก็ดีเนี่ยเริ่มมีสัญญาณบวกให้เห็นบ้างแล้วนะคะ จากการ rebound ในช่วงท้ายตลาดของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ แล้วก็การย่อตัวลงมาระหว่างวันของ วิกซ์ Index ด้วยนะคะ รวมทั้งปัจจัยภายในในวันนี้ที่จะมีการประชุมครม.นัดแรกนะคะ จะต้องติดตามว่าจะมีการเสนอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ๆหรือไม่นะคะ แล้วก็แรงซื้อกองทุน แอล ที เอฟ ที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนถ้าตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวลงไปค่อนข้างลึกนะคะ เอ่อ ก็ถึงแม้ว่า เราจะคาดว่าดัชนีเนี่ยยังมีดาวไซด์อยู่นะคะ แต่ว่าอัตราการปรับตัวลดลงเนี่ยน่าจะเริ่มชะลอลงในทางกลับกันเนี่ยการดีดกลับในระหว่างวันก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะคะ แต่ว่าก็คิดว่ายังยังไม่สามารถหลุดพ้นกรอบความกังวลใจในไปได้นะคะ ช่วงนี้ตลาดอาจจะมีความผันผวนมากหน่อยนะคะ แต่ลงมาลึกเรายังมองว่าเป็นโอกาสสำหรับการทยอยสะสมหุ้นนะคะ ของกลุ่มลงทุนในระยะกลางถึงยาวนะคะ แต่ในระยะสั้นถ้ายังไม่มั่นใจก็อาจจะชะลอดูสถานการณ์ก่อนก็ได้นะคะ มองแนวรับวันนี้เนี่ยตลาดน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ จุดนะคะ แนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า จุด แรงเหวี่ยงอาจจะมีค่อนข้างเยอะนะคะ หุ้นในพอร์ตระยะสั้นถือเมกาไว้ก่อนนะคะ หุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance แล้วมี เอช พี ที นะคะ แล้วก็สำหรับตัวที่มีโอกาสที่จะติดที่จับตามองก็คือ ที เอ็น ซี พี นะคะ หุ้นแม่ที่ติดนะคะ หุ้นลูกติดตามไปด้วยทุกตัวนะคะ หุ้นเด่นมีประเด็นเมื่อวานตลาดลงไปแรงมากนะคะ ถูก cut loss ไปทุกตัวนะคะ อี โฟร์ แอล บี ดี เอ็ม เอส แล้วก็ตัว ซี พี เอ็น นะคะ ส่วนหุ้น เอส บี แอล วันนี้ขอเสนอเพิ่มเข้ามาหนึ่งตัวเป็นการ short sell ตัว ซี พี เอฟ นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาปรับตัวลงมาแรงหลุดแนวรับสำคัญนะคะ กรอบกับตลาดกำลังอยู่ในช่วงขาลงนะคะ ในขณะที่ในระยะสั้นยังมีปัจจัย ยังขาดปัจจัยสนับสนุนนะคะ ทั้งราคา commodities โลกตกต่ำนะคะ แล้วก็ยังมีความกังวลต่อการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจจีนด้วยนะคะ ก็กำหนดจุดเข้า short นะคะ ที่ แปดจุดสอง นะคะ แล้วก็จุดทำกำไรที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด แล้วก็ตัดขาดทุนที่ สิบเก้าจุดสอง ค่ะ ปิดประชุมในส่วนของรุกฆาตตลาดหุ้นค่ะ